There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay
ครับนี่คือ Squero นะครับ รุ่น Touch Screen อันนี้มี hood ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SQ6 TCC นะครับ อันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ เบื้องต้นเนาะ อันนี้พอเข้ามาครับ มันจะมีฟังก์ชันทั้งหมด 3 หมวดหมู่ มี Manual ก็คือเราตั้งค่าใหม่เนาะหรือเราตั้งค่าแบบ Manual ไปเลย 2 ก็คือ Recipe ที่เราเคยทำไว้หรือว่าในระบบมีให้นะครับ 3 ก็คือ Special Cycle เดี๋ยวเราไปที่ Manual ก่อนนะครับ Manual เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ฟังก์ชันหลักๆนะครับ จะมี Convection เฉยๆ Steam เฉยๆ หรือว่าเป็น Combi นะครับ ถ้าสังเกตถ้า Convection เฉยๆนะฮะ อันนี้ก็คือแบบแห้ง จะไม่สามารถเซตความชื้นได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นตัว steam เฉยๆ เราสามารถเซตความชื้นได้เลย ก็คือระดับไอน้ำเนาะ เปอร์เซ็นต์ของไอน้ำ ถ้าเป็น Combi สามารถเซตได้หมดเลยนะครับ ต่อมามีปุ่ม P P คือ preheat นะครับ ถ้าสมมุติว่าเรากดครั้งหนึ่งมันเป็น 1 จุดใช่ไหมครับ มันจะตั้งสูงกว่าค่าอุณหภูมิประมาณ 10% นะครับ เผื่อเวลาเราเปิดประตูออกเนี่ยฮะ ความร้อนมันจะออกใช่ไหมครับ พอความร้อนมันออกปุ๊บเนี่ย มันจะต้องชดเชยเนาะ มันก็เลยจะตั้งไว้สูงๆก่อน ถ้ากด 2 จุดมันก็คือประมาณ 20% กด 3 จุดมันคือ 30% ส่วนใหญ่ 30% กรณีที่ว่าเราต้องเอาถาดเข้าทั้งหมด 6 ถาดพร้อมกันเลย มันจะใช้เวลานาน อุณหภูมิมันจะออกได้เร็วครับ มันก็เลยเป็นต้องตั้งค่าไว้สูงหน่อย อ่ะ ต่อมา หลังจากที่เราเลือกตัวฟังก์ชันแล้วเนาะว่าเราจะเอา convection เอา combi หรือเอา steam เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าโปรแกรมจะทำงานแบบไหนดี อันแรกก็คือทำงานด้วยเวลานะครับ เราสามารถตั้งเวลาได้ ว่าเราอยากจะอบที่เท่าไหร่อะไรไงกี่นาที แบบที่สองก็คือเป็น core probe ก็คือว่าเราอะสนใจแค่ว่าอุณหภูมิที่ตัว probe ตัวนี้ครับ จิ้มเข้าไปในเนื้อในขนมในอะไรเงี้ย มันอุณหภูมิเท่าไหร่ หลังจากที่มันถึงอุณหภูมิภายในของมันแล้วเนี่ย มันจะตัดให้อัตโนมัตินะครับ ต่อมาอันนี้ฟังก์ชันนี้คือเขาเรียกว่า slow cooking หรือพวก sous vide ครับ ก็คือว่าเราไม่สนใจ เราสนใจแค่อุณหภูมิภายนอกกับอุณหภูมิภายในมันต้องต่างกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะ มันเขาเรียกว่า delta T นั่นเองนะครับ ต่อมาตัวนี้คือพัดลมตั้งได้2ระดับนะครับ min กับ max เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเปิดที่ระบายจะเปิดหรือจะปิดนะครับ แค่นั้นเองอ๋อแล้วก็ตรงนี้ครับ สามารถใช้ได้ด้วยนะ สมมุติว่าผมเซตเนาะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆผมเซตตัวนี้แล้วกัน ผมตั้ง ผมได้เลยครับ นี่ครับ พอหมุนเสร็จผมอยากได้ผมก็กดตกลงแค่นี้เอง สามารถใช้ได้ทั้งคู่นะครับ สมมติว่าเราได้แล้วเนี่ย เราสามารถกด save มันมี phase 1เมื่อกี้ผมทำ phase 1ไป phase 2ก็คือสมมติว่าเราอยากได้ช่วงแรกอุณหภูมิเท่านี้ความชื้นเท่านี้ ช่วง2ย้ายมาเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ความชื้นเท่าไหร่เงี้ยเราสามารถ add phase ไปได้เรื่อยๆนะครับ สมมติผมกด add อีกทีหนึ่งเป็น phase 3ละสมมติผมบอกโอเคละผมกดอันนี้ได้เลย มันก็จะสรุปมาให้ ว่า recipe เป็นยังไง เราจะ save ไหมหรือเราจะเริ่มเลย อันนี้ก็คือแล้วแต่นะครับ ต่อมาเป็น recipe นะครับ recipe ก็คือสูตรต่างๆเนาะในนี้จะมีสูตรให้อยู่แล้ว เป็นบางสูตรนะครับ อย่างเช่นพิซซ่าก็มีให้เห็นไหมครับ หรือว่าเราจะทำสูตรเองก็ได้โดยใช้หน้า manual เมื่อกี้ครับ แล้วก็ดูนะครับ มีอันนี้เขามีสูตรโอ้ขอโทษครับมือไปโดน อันนี้มีสูตรค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยมีซูวีมีอะไรด้วย โอเค ต่อมา special cycle แล้วกัน special cycle เนี่ยจะแบ่งออกเยอะอยู่เหมือนกันครับ อันแรกเป็น multi level mixing ก็คือสมมุติว่าเราเอาหลายอย่างอบ ภายในเตาเนี่ยฮะ อาหาร หลายชนิดที่มันจะต้องนึ่ง แต่ว่าบางอย่างมันต้องคนละเวลาคนละ ใช้เวลาคนละเวลากันอะไรเงี้ยฮะ เราก็จะเลือกที่ multi level mixing เมื่อผมเลือก multi mixing เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมกดให้ดูเนาะ เนี่ย มันก็จะสามารถเลือกได้เลยว่า tray 1เป็นอะไร tray 2เป็นอะไร อันนี้เราคือเราเซตได้เนาะ ทีนี้มันก็จะมีให้เลือกว่าอยากให้ product มันออกพร้อมกัน หรือว่าอยากให้ product มันเข้าพร้อมกัน ตัวอย่างถ้าหมดเอาเข้าพร้อมกันหมดเลยเนี่ย มันก็จะร้องเตือนว่าอ่ะอันนี้ต้องเอา tray ไหนออก อันนี้ต้องเอา tray ไหนออก แต่ว่าถ้าสมมติว่าเอา product ออกพร้อมกันเนี่ย ก็คือว่า เอาช่วงเวลาไหนให้เอา